บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวาง วันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้ลอง ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะ
ขณะนี้นะคะเวลาเที่ยงห้าสิบนาที ใช่ป่ะครับ โอ้บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ สงบเงียบและทุกคนก็กำลังจะ ถ่ายรูปเพื่อโพสต์นะครับ
รูปก็สวยนะ
เป็นกิจกรรมของครอบครัว
ไร่สีทอง
ของไร่สีทองนะครับ
มามาถ่ายรูปคู่กัน
ไม่ไม่ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ ที่นี่มันคืออะไร มันไม่ใช่หินปุ่มเหรอเนี่ย ไม่ใช่ ไปแล้วเขาไปกันหมดแล้ว
ไปกันดีกว่า
แม่ขอนั่งตรงนี้หน่อย
ค่ะ
ขนาดยังไม่หินปุ่ม
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go ละไม่
ฝากพร้อม ลุยครับผม
ถ่ายแล้ว อย่างนี้
ไม่ออก
พ่นควันหน่อย
ไม่อ่ะ
ใคร ใครยัง
ถ่ายอยู่
ไอวีโอ
เออ
ไม่เคยเจอหนาว
คนบ้า
ไปบนยอดมาหรือยัง
<laughs>
หนาวสุด
หนาวอะไรอยู่
ยังได้อยู่ โอ้ย
กินก่อนไหม
โอ้ยหายใจไม่ออก
อย่างนี้นะวิวอ่ะ ใช่
หนาวมาก
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครที่หยุดพวก
ดีนะเราจอดรถข้างล่าง
มีคนมันเป็นอะไรไหมอ่ะ รถเจ๊กนะเนี่ย
ว่าที่รถไปเลย
เจ๊กไปเลยเหรอ
กูจะหายไปเลย
ไว้